เสร็จแล้วครับพี่น้อง อู้ จะไปสิลูก มันจะขาด นี่ก็ย่านขาดคือเมื่อวานนี่ครับพี่น้อง เมื่อวานนี่ก็ขาดไปตัวหนึ่งครับ โอ้ย นี่ อย่างฮ้าย เต็มข้อครับ เต็มข้อ เต็มข้อครับพี่น้อง ตัวนี้ได้ยินเสียงอยู่ไกลครับ คารมครับ ปล่อยคารมอยู่ไกล ผมจะง่อยแรมโบ้เหียกขึ้นนะ มาแล้วครับพี่น้อง พอแรมโบ้เหียกปั๊บ มันเลี้ยวๆ มาเลย ขามมาแต่ฝั่งพุ้นครับ ฝั่งกอไผ่พุ้น เต็มข้อครับพี่น้อง เขามีรถ ฝนก็ตก โอ้ พี่น้อง เอาลูก เอาเร็ว เร็ว ตี ตี เร็ว ตี อ้าว โอเค อันนี้ครับ แต้มสวยๆ ครับผม นี่ครับ แต้มมันสวยครับพี่น้อง เบิ่งครับ นี่ครับ คารมครับตัวนี้ครับ นกคารมครับ นี่ครับ เบิ่งสร้อยคอครับ เต็มข้อพี่น้อง เต็มข้อนะครับ ปักในป่าหญ้าครับผม เรียบร้อยครับผม นี่ครับ นี่ครับ แรมโบ้เริ่มท็อปฟอร์มแล้วครับพี่น้อง เริ่มกลับมาคือเก่าครับ เอาลูกเอา ใจเย็นลูก นี่ เอาพี่น้องนี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ผม กดติดตามครับ ช่องพ่อน้องตาลนกเขาใหญ่ครับผม สวัสดีครับ นี่